SpiderMan ลองจีบ CaptainMarvel ในเหตุการณ์นี้ SpiderMan จะเข้าไปช่วย CaptainMarvel ในตอนที่พลังของเธอเนี่ยเหมือนจะถูกจำกัดการใช้งานอยู่ ซึ่ง SpiderMan ก็ต้องเอาตัวรอดมาสารพัดเลย สุดท้ายแครอลก็ได้ของที่ต้องการมา แล้วเธอก็ขอให้ SpiderMan เก็บไว้ให้เธอด้วย SpiderMan เนี่ยเลยขอของตอบแทนงานนี้สักหน่อย เขาลองชวนเธอออกเดทกับเขาดู ซึ่งแครอลก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วเธอก็อยากจะขอบใจ SpiderMan ในงานนี้ด้วย ต่อมาภายหลังเนี่ย SpiderMan ก็ได้เจอกับ CaptainMarvel พวกเขาได้ช่วยกันปราบโจรปล้นธนาคารกัน หลังช่วยกันปราบโจรเสร็จเนี่ย CaptainMarvel ก็ยังไม่ลืมเรื่องที่เขาชวนเธอออกเดท SpiderMan ถึงกับตกใจเลยที่ CaptainMarvel เนี่ยยังจำเรื่องนั้นได้อยู่ นึกว่าจะไม่สมหวังซะแล้ว ซึ่งเธอก็เปลี่ยนชุดเตรียมไปเดทกับปีเตอร์ทันที เธอได้บอกให้ปีเตอร์เนี่ยใส่ชุดดีๆด้วย เพราะจะไปกินที่ร้านอาหารหรูๆกัน แต่ปีเตอร์ก็ต้องบอกเธอไปก่อน ว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะถังแตกเลย มีแค่ชุดธรรมดาเท่านั้น ซึ่งเธอไม่ขัดอะไร เพราะมื้อนี้เดี๋ยวเธอเลี้ยงเอง เมื่อมาถึงร้านเนี่ยเธอก็ชวนปีเตอร์คุย เรื่องเงินที่ปีเตอร์ไม่ค่อยมีเนี่ยแหละว่าปีเตอร์เนี่ยน่าจะลองลงทุนนะ ซึ่งปีเตอร์ก็ตอบไปว่าเขาก็อยากจะลอง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาโดนนอร์แมนออสบอร์นหมายหัวอยู่ มันเลยลำบาก แล้วพวกเขาก็คุยกันเรื่องการเป็นฮีโร่กัน แต่ยิ่งคุยกันเนี่ยก็ยิ่งหมดเรื่องคุยไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เองก็มีคนของกลุ่มแฮมเมอร์ได้มาบุกที่ร้าน หวังจะจับตัวแครอลไปทำให้แครอลเนี่ยต้องเปลี่ยนร่างทันที แล้วออกไปสู้กับพวกมันแถมบ่นไปด้วยว่ามาบุกตอนเธอกำลังเดทเนี่ยนะ เธอเลยต้องออกไปจัดการ ส่วนปีเตอร์เนี่ยนั่งชิลในร้านกินอาหารอย่างเดียวเลย ไม่สนอะไรทั้งนั้น แม้จะมีปืนมาจ่อหัวเขายังกินต่อไป ปีเตอร์เลยต้องถามว่าจะให้เขาออกโรงด้วยไหมเพราะเขากำลังอร่อยกับอาหารฟรีเลย สุดท้ายแครอลก็จัดการหมด เมื่อจบเรื่องเนี่ยแครอลก็พาปีเตอร์บินออกจากที่เกิดเหตุ แต่พวกเขายังไม่อิ่ม แครอลเลยชวนปีเตอร์กิน hotdog ข้างทางกันต่อ ซึ่งปีเตอร์เนี่ยบอกร้านนี้มันธรรมดาเกินไป เดี๋ยวเขาพาเธอไปกินร้านที่อร่อยกว่านี้เอง ปีเตอร์ก็พูดถึงร้าน hotdog ที่จะไปกินไม่หยุด จนสุดท้ายเขาต้องขอโทษเธอ ว่าเขาชอบ junk food มาก เลยพูดมากไปหน่อย แต่แครอลไม่ถือ เพราะเธอก็ชอบเหมือนกัน เมื่อพวกเขาได้นั่งกิน hotdog ด้วยกัน ทีนี้คุยกันถูกคอมากขึ้นเลย ปีเตอร์เลยถามว่าทำไมถึงชวนเขาไปร้านอาหารหรูตั้งแต่แรก แครอลได้ตอบไปว่าเธอรู้จักกับเจ้าของร้าน และเธอก็ไม่อยากให้ปีเตอร์เนี่ยคิดว่าเธอเป็นคนไม่มีรสนิยมเรื่องอาหาร ปีเตอร์ก็ตอบไปว่าถ้าให้เลือกร้านหรูๆกับร้านข้างทางเนี่ยเขาเลือกกินร้านอาหารข้างทางกับเธอดีกว่า แล้วพวกเขาก็นั่งกิน hotdog พร้อมทั้งดูวิวในเมืองยามค่ำคืนด้วยกัน